สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้กับชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ธาตุไฟก็ได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งแบบไทยทั้งแบบตะวันตกเลยนะ แล้วใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นราศีอะไรฟ้าจะบอกไว้ใต้ description box นี้นะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ไม่ยึดติดว่าเป็นดวงของใครนะคะ เพราะ energy มันกว้างนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะนะ โอเค เริ่มต้นนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนะคะ คุณจะได้รับการปลดปล่อยจากเรื่องราวในอดีต เรื่องราวที่ทุกข์ใจนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณร้องขอ ข่าวนั้นคือข่าวที่คุณรอมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ที่คุณเฝ้ารอ เฝ้ารอเหมือนเฝ้ารอผลลัพธ์ เหมือนเฝ้ารออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันจะเข้า มันจะเป็นข่าวที่กระทันหันเลย เป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์คุณมากๆเลยแบบ ฮะ อะไรอย่างเงี้ย จนคุณต้องแบบ ต้องตกใจอ่ะ เออ นะคะ นะ คนที่คุณรอคอยเขามาอย่างเนิ่นนานนั้นนะคะ เขาจะกลับเข้ามาขอเริ่มต้นใหม่นะ นะคะ เป็นอะไรที่มาเพื่อคู่ควรกับคุณหรือไม่ก็เป็นอะไรที่คุณ อ่า อาจจะมาแล้วให้ความยุติธรรมกับคุณหรือไม่เขาก็อยากได้ความยุติธรรมนั่นแหละนะคะ เออ นั่นแหละ มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ จะในการเข้ามาของเขาครั้งนี้ เออ เขาจะมาอาจจะมาชัดเจนมากขึ้น มาอะไรมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณนั้นนะคะ ยังไม่มั่นใจเลยนะคะ ยังหวาดระแวงในตัวเขาอยู่ แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวคนคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ คุณยังเจ็บอยู่เลยอะ คุณยัง <laughs> ยังลุกไม่ได้เลยนะคะ กับเรื่องราวในอดีตนั้นน่ะ เออ ยังเจ็บอยู่เลยนะ ยังแผลยังสดๆอยู่เลยอะ ดาบยังปักอยู่เลย ยังไม่ได้ดึงดาบออกสัก สักอันเลย เออ อยู่ดีกลับมาอะไรอย่างเงี้ย อืม แผลยังสดอยู่เลย ยัง ยังไม่ได้ดึงดาบออกจากตัวเลย ยังนอน นอนให้ดาบทิ่มอยู่นะคะ เขาก็กลับมาแล้ว มาแบบกระทันหันด้วย อืม จะมาเสียบฉันอีกหรือเปล่าเนี่ย ถือดาบกลับมาอย่างเงี้ยนะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะระแวง <laughs> ดูแม่หมอก็พูดเข้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่เชื่อใจ ฉันยังไม่เชื่อใจ ฉันขอดูก่อน ฉันแบบ เออ ยังมีกำแพง ยังโปรเทคตัวเองอยู่นะคะ คุณนั้นนะคะ ปกป้องตัวเอง โปรเทคตัวเองอยู่ ต่อให้คุณนอนแอ้แม่ ไม่มี ไม่มีเรี่ยวแรงดาบเสียบอยู่ก็ตามนะ คุณค่อนข้างระแวงว่า เออ การเข้ามาแบบจู่โจมของเขาเนี่ย จะเอาดาบมาเสียบคุณอีกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเอาดาบมาเสียบฉันอีกหรือเปล่า เธอจะมาทำให้ฉันเสียใจอีกหรือเปล่า เธออะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันยังไม่หายเลย ฉันยังแบบ ยังแบบว่า อยู่ดีก็กลับมาอย่างกระทันหัน อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ อืม อยู่ดีก็ได้รับข่าวจากเขา เออ แล้วเหมือนแบบอยากกลับมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ทะเลาะกันไป หรือคนที่คุณ อ่า เฝ้ามองเขาอยู่ในตอนนี้ล่ะค่ะนะ อืม อาจจะทะเลาะกันแล้วก็แต่ก็ยังแอบมองกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อนาคตความรักเป็นอย่างไรล่ะคะ จะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Temperance ขึ้นมา จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ คุณอาจจะแบบว่า อ่า ออมชอมกันไหม ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ เนี่ย มันมีการปรับความเข้าใจนะคะ เคลียร์ปัญหานะคะ การกลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจ เคลียร์ปัญหาทุกอย่าง แล้วมันจะไปในทางที่ทางที่ดีนะ ไม่ว่าจะเคลียร์ปัญหาตัดจบหรือเคลียร์ปัญหาอะไรก็ตาม มันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ อืม แต่ตัวคุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะลังเลอยู่เหมือนกันในการกลับมาของเขานะคะ คุณค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจในคนคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า The Fool เนี่ยเหมือนเขายังไม่นิ่งเลย นะคะ The Fool เกิดขึ้นในฝั่งเขาแบบสองสำรับอะที่ฟ้าเปิดอะมันขึ้นมาทั้งสองสำรับเลยนะคะ แบบตัวเขาก็ยังไม่ได้นิ่งเลย ยังไม่มีความชัดเจน ไม่มีอะไรที่มันชัดเจนชัดแจ้งเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่การกลับมาครั้งเนี้ย ปรับความเข้าใจครั้งเนี้ย เหมือนจะชัดเจนขึ้นนะ เออ แต่เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็น The Fool คุณอาจจะมองเขาแบบเหมือนเจ้าชู้ไม่หยุดนิ่ง หรือแบบยังแบบว่าลันลายังไม่หยุดนิ่ง ยังรักอิสระ ยังแบบอะไรอยู่เลย อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็เลยไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ แต่ก็มีความสุขที่เขากลับมานะ เออ มีความสุขมากเลยแหละเนี่ย The Sun เกิดขึ้น มีความสุขสุดๆเลยที่เขากลับมาน่ะ เออ เพราะว่าคุณเฝ้ารอเขาอยู่ไง เนี่ย เป็นข่าวที่คุณเฝ้ารอมาตลอดเลย เฝ้ารอมาตลอดน่ะ แล้วมีความสุขมากๆนะคะ หัวใจคุณจะเปล่งประกายเบิกบานอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขที่สุด แต่ว่าตัวคุณก็แบบ อ่า ค่อนข้างที่จะแบบว่า เอ่อ เหมือนขอดูนานๆ แบบว่าอะไรอะ เหมือนแบบตั้งกฎตั้งแง่อะไรของคุณขึ้นมาแบบว่า อ่า มันต้องเป็นไปในทิศทางที่คุณตั้งไว้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนตั้งแง่ตั้งกฎอะไรของคุณขึ้นมานั่นแหละค่ะ ค่อนข้างที่จะโปรเทคตัวเองแล้วก็แบบปกป้องตัวเองนะ อืม คุณก็อ้าวมาดิ มาดิ มาดิ ยกดาบขึ้นมาปกป้องตัวเองเหมือนกันแบบ มึงเสียบกูเสียบอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย แม่หมอพูดไม่เพราะ เธอเสียบฉันเสียบ <laughs> แผลฉันยังสดอยู่เลย ฉันยังไม่ได้ดึงดาบออกเลยอ่ะ เธอก็กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เธอจะมาไม้ไหนอีก เธอจะมาไม้ไหนอีก ดูแบบคุณค่อนข้างที่จะระแวงในตัวเขาเหมือนกันแบบ จะมาไม้ไหน จะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ยังไม่มั่นใจหรอกนะคะนะ แต่ก็แบบว่า อยากให้มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ อยาก อยากที่คุณยังอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะนะ นั่นแหละ อยากที่จะแบบ ให้เป็นคนคนนี้ ยังอยากที่จะให้เป็นคนนี้ ยังอยากที่อยาก ก็เป็นเขาที่อยากใช้ชีวิต อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เป็นเขา เขาคือคนที่ใช่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เป็นอะไรที่เหมาะสมกับคุณ คู่ควรกับคุณ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ ยังแบบว่าเป็นอะไรที่คุณไม่เคยปล่อยไปไหน ยังเป็นพื้นที่ความสุขสำหรับคุณอย่างมากมาย อะไรอย่างเงี้ย อืม อยากให้เขาเป็นคนที่ใช่นะคะ ก็อยากให้เขาเป็นคนที่ใช่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม ก็มีความสุขนะที่เขากลับมาภูมิใจนะ ที่เขา อ่า กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังอยาก เออ ต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนก็อยากที่จะไปต่อนะคะ อยาก อยากที่จะไปต่อกันน่ะ อืม ตัวคุณก็เหมือนจะให้อภัยเขานะ เออ ต่อให้แบบว่าคุณแบบค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ หรือแบบ เออ ปกป้องตัวเองแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังอยากให้เป็นคนคนนี้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อยากได้คนที่จริงจัง จริงใจ จริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังอยากให้เป็นเขาอยู่นั่นแหละฟ้าว่านะคะ อืม ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนกับคนคนนี้นะคะ ก็ยังอยากที่จะไปต่อ พยายาม อยากพยายามกันอีกครั้ง ก็ลองดูดิ ก็โอเคนะ ก็ลองดูสิ ประมาณแบบ อ่ะ ก็ลอง ก็ลองดูสิ ก็โอเค มา แล้วก็ลองไปต่อกันอีกครั้ง พยายามกันอีกครั้งไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามกันอีกครั้งไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ Back to what you love อะ การกลับมาของอะไรที่คุณรักอะ ไพ่มันลิงก์กันนะคะ ฟ้าก็เลยต้องอ่านมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ I love you อะ เห็นไหม การกลับมาของอะไรที่คุณรักนะคะ I love you เขาจะบอกรักคุณนะ นะคะ หรือไม่ก็อะไรที่คุณรักนั่นแหละ คนที่คุณรักนั่นแหละนะคะ เนี่ย reconciliation ออกมา confirm นะคะ การกลับมาของคนเก่านะคะ someone from your past is returning to your life นะคะ อืม กลับมาครั้งนี้ engagement ขึ้นมานะคะ มาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาชัดเจนมากขึ้นนะ เห็นไหม มาชัดเจนมากขึ้นนะคะ มาปรับความเข้าใจชัดเจนมากขึ้น มาเคลียร์ปัญหานะคะ engagement ขึ้นมา เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ You deserve love นะคะ คุณคู่ควรกับความรัก คุณเป็นคนน่ารัก เขารักคุณนะคะ เขารักทุกอย่างที่เป็นคุณ เขายิงธนูมาที่คุณแล้ว คุณเท่านั้นนะคะ เป้าหมายคือคุณเท่านั้นนะคะ เป้าหมายคือคุณเท่านั้นนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ คิดบวกเสมอในเรื่องความรักครั้งนี้ Pay attention to the red flag นะคะ มันจะมีสัญญาณเตือนคุณนั่นแหละนะคะว่าคุณอาจจะเป็นไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลให้เขากลับมาก็ได้นะคะ เพราะมันขึ้นเนี่ย เนี่ยเป็นการร้องขอ เป็นการร้องขอ คุณร้องขอในสิ่งที่คุณเฝ้ารออยู่ใช่ไหม แล้วมันกลับมาอย่างกระทันหันนะคะ การกลับมาของเขาแบบหน้ามึนกลับมากลับมาแบบดื้อๆอ่ะ The Fool เนี่ย เนี่ยดูดิ กลับมาแบบดื้อๆ กลับมาแบบจู่โจม กลับมาแบบดื้อๆ ไม่ได้คิดเลยว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นอะไรนะคะ เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าเข้ามาเข้าถึงตัวคุณนั้นน่ะ คือไม่ได้กลัวเลยว่าข้างหน้าเป็นหุบเหวเป็นผา คุณจะตอบรับเขาไหม คุณจะโอเคไหม ไม่นะคะ ไม่ เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย กลับมาแบบหน้ามึน The Fool ขึ้นมาสองใบอะนะคะ นั่นแหละ อาจจะเป็นคุณอาจจะร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลเพื่อให้เขากลับมาก็ได้นะคะ ชาวชาติ โอ้ย ลิ้นพันกัน ชาวธาตุไฟนะ Back to what you love นะคะ Reconciliation อืม เขาจะมาบอกรักคุณนะคะ I love you เขารักคุณจริงๆเลยนะ การกลับมาของเขาครั้งเนี้ย engagement ขึ้นมาชัดเจนชัดแจ้งนะคะ อาจจะขอมั่นคุณเลยก็ได้นะคะ เออ อาจจะทำแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโดยการขอมั่นคุณก็ได้นะคะ I love you แล้วเขากุมที่หัวใจคือคำพูดที่เขาบอกรักคุณนั้นมันออกมาจากหัวใจของเขาจริงๆเลยนะนะคะ แล้วเขาก็อยากชัดเจนจริงๆเลยนะคะนะ นั่นแหละ จะกลับมาเมื่อไหร่หรอแม่หมอ รอนานไหม อืม นะคะ เหมือน รอนานไหมหรอ สองเดือนไหม นะคะ สองเดือน เจ็ดเดือน สองวัน เจ็ดวัน วันที่สอง วันที่เจ็ด <laughs> หรืออะไร นั่นแหละก็จะประมาณนั้นนะคะ อะไรที่คุณรอนั่นแหละ หรือว่า สองปี เจ็ดปี แล้วแต่บางคนนะคะนะ แต่ละเคสก็ไม่เหมือนกันนะคะนะ นั่นแหละก็จะประมาณนั้นนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ชาวธาตุไฟนะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ you deserve love นะคะ คุณคู่ควรกับรักที่ดีนะคะ คุณเลือกเองนะคะ จะเอายังไง จะเอายังไง นี่มันคือ energy ของอาทิตย์นี้ อ่า ถึงวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบห้านี้นะคะนะ มันเป็น energy ในอนาคตที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นฟ้าไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจให้กับคุณนะคะนะ คุณอาจจะบอกผ่านเขาเพื่อไปเจอคนข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณนะคะนะ นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ ตัดสินใจด้วยสติปัญญา คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดอยู่แล้วนะคะ อืม คุณเฉลียวฉลาดในการเลือกอยู่แล้ว คุณเลือกเป็นนะคะนะ โอเคนะคะ มีความสุขค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ